สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจนจะมาตัดผมสั้นนะคะ ตัดผมสั้นขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ตัดขึ้นมาประมาณนี้นะ นี่ค่ะ ประมาณรักแร้เรานะคะ โอเค แล้วก็ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่สั้นเกินไป แล้วก็ไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมเจนเริ่มยาวแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันก่อนนะคะ โอเค อันนี้เป็นหน้าม้าที่เจนเพิ่งตัดไปนะคะ ตัดไปไม่กี่วันนี่เองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนก็หวีผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะต้องหวีผมให้ตรงนะคะ แล้วก็รวบจากข้างหลังนะคะ เราจะแสกกลางจากข้างหลังมานะคะ แสกกลางเลยค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งข้างหลัง เสร็จแล้วเอามาไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย จริงๆต้องใช้หนังยางมัดก่อนนะคะ แล้วก็ตัด แต่ว่าอันนี้เจนจะปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะ แล้วก็ค่อยๆตัด แล้วก็ค่อยๆตัดนะคะ จะไม่มัดผมนะ ก็คือจะตัดแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน เจนก็จะจับมาแบบนี้ละ แล้วเราก็ลงมือตัดกันได้เลยค่ะ เวลาตัดนะคะ เจนจะต้องเงยหน้าขึ้นนิดนึง แบบตัดตรงๆนะคะ บิดนิดนึงนะโอเคค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เงยหน้าแล้วก็ตัดนะ โอเค ตรงไหมคะ ตรงมากเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะตรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตัดข้างนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะสั้นประมาณรักแร้เรานะ เดี๋ยวเรามาต่อข้างนี้กัน ค่ะ มาต่อข้างนี้กันเลยนะ หวีนะคะ หวีเหมือนเดิมเลย โอเค อันนี้เราจะตัดจาก ข้างหลังมาข้างหน้าเนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จับ เงยหน้านะ แล้วก็ตัด โอเค นะคะ ประมาณนี้เลย ตรงมาก ตรงมาก ตรงมากนะคะ ประมาณนี้เลย สั้นมาก ผมนุ่มนะเนี่ย แต่ว่าผมฟูนะคะ ผมเจนน่ะนุ่มมากนะ แต่ว่ามันฟูนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง คือแก้ไม่หายนะคะ แบบบำรุงไม่รู้จะบำรุงยังไงแล้วอะ เป็นคนผมฟูมาก เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวัด เสร็จแล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าเท่ากันหรือยังนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวัดดูนะ เราจะรู้สึกว่า <laughs> ไม่เท่ากันนะคะ สองข้างไม่เท่ากัน ข้างนี้จะสั้นกว่า นิดนึง ข้างนี้จะสั้นกว่านิดนึง ข้างนี้จะยาวกว่านิดนึง รีบปิดเลย เราจะเห็นว่าทั้งสองข้างนะคะ ยาวไม่เท่ากัน เนื่องจากเจนตัดไม่เท่ากันเนาะ เจนจับไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าเจนไม่ได้ส่องกระจกตัดเนาะ เจนก็จะตัดแบบดูในกล้องนะคะ เจนตัดนะเท่ากันนะคะเนี่ยค่ะ คือเรารวบมาแล้วเราตัดอะเท่ากัน ข้างนี้ก็เท่ากันนะคะ แต่แค่สองข้างเนี้ยมันยาวไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะเราจะต้องแก้นะคะ แก้ข้างที่ยาวนะคะ ให้สั้นเท่ากับอีกข้างหนึ่งเนาะ เรามาเล็มอีกทีหนึ่งนะคะ ข้างนี้ เราก็จะ ตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังเนาะ ให้เราวัดแบบนี้ก่อนดีกว่า ให้เราวัดตรงนี้ โอเค ได้ละ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตัดเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็เฉียงขึ้นนิดนึง คือมือเราอ่ะดึงแบบ มันต้องใช้แรงดึงด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบจับอย่างเดียวนะ ต้องใช้แรงดึงด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุดแบบเนี้ย มันจะหลุด ก็จะเหลือนิดนึงแบบนี้ เราก็จะไม่ต่อเนื่องนะคะ ตัดต่อ โอเค เย้ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสองข้างนะคะ เท่ากันแล้วนะ ความยาวเท่ากัน หู แบบง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเจนอะยังไม่เคยตัดผมเองแบบนี้เลยนะ เจนตัดเฉพาะหน้าม้านะคะ ปกติอะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ ครั้งแรกเลย เนี่ยค่ะ เจนจะตัดแบบไล่ความระดับความยาวนะคะ ก็คือ ข้างหน้าจะยาวแล้วก็ไปสั้นนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราสังเกตนะคะ ข้างเนี้ยคือเจนแบบต่อเนื่องไง เจนจับแล้วก็ตัดต่อเนื่อง คือต้องกำมือแน่นนะคะ มันถึงจะแบบไม่หลุดเหมือนข้างนี้ พอข้างนี้มันหลุดเห็นไหมคะ มันก็จะมีหย่อยๆนิดนึง เพราะว่าคือแบบเวลาเจนกำไว้นะ แล้วมันหลุดมือ เวลาเราตัดอ่ะ มันจะหลุดมือนะ เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ย ผมมันจะค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะคะ เราจะต้องระวังนิดนึง นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรแค่นิดหน่อยนะคะ นิดเดียวเนี่ย นี่ดูแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ผมสั้นสมใจแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ